ดายมากครับผมเนาะผมซื้อครับผมซื้อ 99 96 94 90 ก็ซื้อครับผมออก 97 กับ 91 ครับผม เสียดายมากเลย สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ
หลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามหลักที่สี่
วันนี้ครับผมเนาะจะพา FC ทางช่องครับผม
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
มาลุ้นเลขครับผมที่ร้านค้าหมองเก้าครับผมเนาะ เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ครับ เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขหน้าออก 265 แล้วก็ 055 ครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขที่ออก
เลขที่
280
280
280
280ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
280 แล้วเลข
280
ท้ายครั้งแรก โอ้สัญจรคนเมืองหลายเนี่ยมันนี่วะ
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้น
หน้าหลังนี่
หลัง
มาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
หลัง
หลังบ่นี่
ใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เอา80มีสิทธิ์บ่ล่ะ
เลขท้าย้
โอ
3ตัวครั้งที่2
ว่ามันซื้อ88 89 86
มาแล้วครับผม
ตายละหน้าดำไว้
จะใช้อุปกรณ์ออก
มาแล้วมา
แม่
รางวัล
แล้วคุณแม่
หลักที่หนึ่ง
อ๋อ ซื้อมีแต่แปดได้จะมี80บ่มีบัดนี้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ได้ลุ้นกันนะ86 88โอ้ย86 88
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
เลขท้าย3 ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย
มีแต่89 86ตัวซื้อนี่เบิดช่วยแต่89 86เบิด
เลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่
265 055
055 ไปออกหน้าดิ
สอง เลขที่ออก
9 9ฮะ92
092
092
โอ้ย092
292
092ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
092
092บ่มี
092
092
092 ครับ
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกไป
มีแต่หลักแปดทั้งนั้นเลย
โอ
ครบแล้ว
้
89 กับ 86 ทั้งนั้นเลยนี่
2 ครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว 1
มาแล้วครับมาแล้ว เลขท้าย 2
สิบ่มี
ครั้ง
ตัวครับมาแล้วครับ
เก้าบ่บัดนี้
จำนวน 10,000 รางวัลซึ่งมีเงินรางวัล
สิบ่มีเก้าวะ
ออก 99นะ
รางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
ออกตัวนี้ก็ออกคนละ
สิบ่ติดสองติดเก้าบ่
งวดนี้ขอให้ถูกเด้อสาธุเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6
หลักที่6
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ไปเอาตู้น้ำตู้โก้มา เลขมื้อเช้านี่
1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 และหลักที่6 ออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว
แล้วเน้น 84 กับ 70 ข้างบน ข้างล่างนั่น
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนภาค
ออมสินออกสู่ 66กับ 04
เออแล้วให้ 04 84แล้วก็ 70ข้างบน
ประชาชน ประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมา นายสุทธิรักษ์พันธ์ใสเชื้อและผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชน
ข้างล่าง 52 72
ออก04 ที่ออมสิน
ประธานผู้สื่อข่าว
กับ
ครับ
หนังสือพิมพ์
50
04ครับ 66 พอตัว
ไทยรัฐไทยรัฐทีวีกลุ่ม
โอ้
บน
ข่าวใหญ่ภาคอีสานตอนล่าง
รุ่
นายวีรพงษ์
นสิถูก
ล่าง
เหรียญประเสริฐ
บ่นี่
66 ออมสินครับผมเนาะ
ค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
เอาออกมา ขอให้ถูกคนเด้อ ได้เฮ่ได้งวดนี้นะ ขอให้ถูกนะจ๊ะ
ซื้ออยู่04บ่ได้ออกออมสิน ซื้อยา
สาธุเด้
ย่าง
อ
ซื้อเลขกัน
ให้ถูกนะครับงวดนี้นะครับ
เขาเจ้ามีแล้ว99นะ
เขาโห่เลย เขาโห่ใส่ของเขาเนาะ
99 บ่
<laughs> บอกซื้อบ่ได้ซื้อเด้
เอามาแล้วครับผมมานี่
อ
เขาก็รุ่นใส่ของเขา
86
ขอให้ถูกเด้อ
คนหลายตัวมัน
รางวัลเลขท้าย2
สัญจรเนาะคนมาเบิ่ง
เอา
ตัว งวดวันที่1ธันวาคมพุทธศักราช 2566เลขที่ออก
ไก่เฮาก็สิไปเสียคือกัน
91
โอ้ย 91เลข้รถที่เดือน
โอ
ป้าดว่าสิซื้ออยู่บ่ได้ซื้อบ่
91
คนสิถือหลายอยู่ดิ
เดือนสิได้หลายอยู่
91ครับ
เลขดังออกเลย
โอ้ตอนบ่ายเขาจะส่งมาให้
เลขดังนี่ออกนะ
แน่
บิ๊กแม่
เลขดังนี่นั่นน่ะ
ของพี่ตาย
คนซื้อหลายอยู่
ส่งมา
โอ้
19 9
ให้ตัวเดียวเลย91ตรงบ่ายน่ะเบอร์ซื้อน้ำเขาเจ้า
เลขดังเลขดังบ่ได้ซื้อเลย
โอ
แต่ว่าคนเว้าหลายอยู่แต่คน
้
ซื้อแต่ 81
สิซื้อบ่ซื้อวะแต่ว่าคนสิซื้อบ่ซื้อ
91 คือว่า99ซะซื้อ 99 94 96ออก91ว่าซะว่า
โอ้ ย ป้าเลขดังนี่นั่นน่ะ 91 น่ะ
รางวัลรางวัลละ6 ล้านบาทและรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี 2
ถูกทุกอาจารย์เนี่ยนั่นน่ะ
91 เตี้ย
รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ
ถูกทุกอาจารย์เลย
100,000 บาท
ได้บ่ล่ะเจ้า
บ่
91
พอบ่ซื้อเลขไป
ล่าง 91จะว่าเก่าอื่นแน่เนาะ โอ้
โอ้ยเดือนถูกหลายที่นี่
หลักสิบล่าง
เลขรถมันเนี่ย
เดือนถูกหลาย
หลักสิบล่างนะ
ออกอยู่เลขรถมันเนี่ย
91เลขเดือน
159
ฮะ
เออ1173
จุดทูปตัวไหน
164
169
164 เออ 196นั่นแหละ
196 หมูเศร้านี่
โอ้ยบัด 81มันซื้อเลขปู
เออ 196 อาเดือนจุดธูปอัน
มักได้กันเก้าเลยมีแต่เก้าหนึ่งคิด
ไหว้รถมื้อเช้า
91ครับผมเนาะ
ว่าอยู่ มาน้ำกันเลยไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์
196 แม่นก็ยังว่าฝัน
ว่าแล้วหนึ่งมาล้างหนึ่งบ่ะ
ถูกหวยน่ะ
196
มันนี่
เลขไอเดือนว้าวคุณน่ะมา
จะเปิด
เสียดายแห้งครับผมเนาะ
ว่ามันสิบ่มาน้ำกันโอ้ย
นี่ครับผม
เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่
เราถึงรางวัลที่หนึ่งบ่
เหล็กลาง
รอง
บ่
เรียกล่าง
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำ
อ๋อ
ถ่ายจะเข้าครับผมเนาะลุ้นต่อครับผมรางวัลที่หนึ่ง
ใส่ตลับลูกบอลหมายเลข
เอ้ย 45
ครับผม
อัน
50
ลุ้นต่อครับผมเนาะ
ว่าเศร้าซื้อเลขแล้ว
มาลุ้นต่อครับลุ้นต่อ
ก็เลยบ่ซื้อหลาย
งวดนี้ครับ
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ล่างออก 91
ในอำเภอเมืองนครราชสีมา
มีกำไรอยู่ละ30,000 ก็ได้ บ่ซื้อเลขหลาย
ล่างออก 91ครับเสียดายมาก
จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองแล้วเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ซื้อน้ำปู 40 ก็ซื้อ 90 94 96ผมติดเก้าผมซื้อนะ ออก 91ออกกองขาดเลยโอ้เสียดาย
แม่สว่างมากเก่าหนึ่ง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันเรียบร้อยแล้ว
มักอยู่เก่าหนึ่งเอ้าปอเปียบอก159นั่นเด้
ก็ ก็มากชอบออกกองขาดคนแล้วเลยกัน
เออ ปอเปียบอก 159มันมื้อเช้ามักบอก
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหมด
มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วมาแล้ว
ใส่ลูกบอลครบแล้ว
เงียบเงียบ
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อม
ขอให้ถูกเด้อ ขอให้ถูกนะครับขอให้ถูกนะครับ
เดี๋ยวนั่งรุ่นกัน
โชคลาภเปิดขอเปิดเปิด
โอ้มาออกอยู่อุดรแน่เนาะ
สาธุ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 
สิไปอยู่
เด้อ
ขอให้ถูกนะงวดนี้
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
ออกมา
ถือคนหลายเก้าหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่1 ธันวาคม
เอาเรียกทูบจันน็อต
พุทธศักราช 2566 เลขที่
เลขที่ออก
เห็นหมดแล้ว สอง
251
251
0
เก้าเออ
097
โอ้
โอ้ย 097ถูกเลขโอ้ย
ย 097 ซื้อ 96ซื้อ96 94 90ออก 97อีกแล้วโอ้ย
ถูกเลขแม่อันนั้น ซื้อแต่96 98
097นี่หยังวะ
เลขที่ออก
ถูกเลขแม่อันสารคามเลขสี่ทิศ
โอ้ย 97ครับผมเนาะ
โอ้ย
51 กูก็ไปออกอยู่ทั้งหน้ากู 15
ข่อยกับมัก
9
5
มักนี่
บน9 ล่างเลยนะ
รางวัล
ปาด
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
เลขออกสูงมากเลย
มึงผู้ใดนี่ผู้ใดนี่เหลียวเบิ่งคือคุณนา
นี่อย่างวะ
096
ฮะ
โอ
097
เมื่อกี้นี่นะ
้ยซื้อเก้า
90 กับบ่เนาะ
และ
บอก 90หรือเก้าดิวะ
251
มึงรู้98 กับ96
เออ
โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดาย
มึงดู ปาดเลขแม่สารคามเลขสี่ทิศถูกทุกงวด
ซื้อ
ปาดผู้ใดบ่เบิ่ง
มาเก่าอยู่เลยเนาะ
อหย่างวะ
เสียใจเด้อ
มาเก่าทั้งล่างทั้งบน
สี่
แมนประตู
อยู่ดีนี่
บนล่างเลขเก้านะ
ที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า3ตัว 2 ครั้ง
โอ้ซื้อ 96
รางวัลเลขท้าย 3ตัว 2 ครั้งและรางวัลเลขท้าย
เอาผู้ใดถือแน่ค่ะ
ซื้อ96 94
ปาดมากมากดิ
ถือแตะบัก
90
97 ข่อยก็มักอยู่ดิ
หนึ่งนั่นแหละซื้อหาหนึ่งอ้อกเก้าหนึ่งงวดนี่ก็ดี
โอ ยเสียดายครับผมเนาะ
โอ้ยคันแม่นซื้อเลขคือแตะเก่าถือทั้งล่างทั้งบนถือเป็น
โอ้ยเลข
091ครับ
แสน
งวดนี้
คนบ่สบายเว้ย
ไม่ถูกอีกแล้วครับผมเนาะ097ครับล่างออก91 บนล่างครับผมเนาะมาทั้ง9ทั้งบนทั้งล่างครับงวดนี้ครับ มีไผถูกบ่เนาะ ผมซื้อ90ทั้งปู40ก็ซื้อครับ90 96ก็ซื้อครับผมเนาะ แล้วก็94ก็ซื้อครับ ออก97ครับ เสียดายมาก เดี๋ยวพา FC ทางช่องไปเบิ่งครับผมเนาะว่ามีเจ้าใดเขาเนี่ยครับผมบอครับผมบอครับมาหมานเลย เพิ่นถามครับ เดี๋ยวพา FC ทางช่องมาดูดีกว่าว่ามีเจ้าไหนเข้าบ้างครับ ครับผมเนาะเจ้าแรกครับผม หลัก10ล่างครับผมเนาะ731ของผมครับ มาที่1หลักหน่วยครับ ของหนูน้ำทิพย์ครับ480ไม่มาครับ FC มอมแมมครับ159ครับผมมา91ครับผมเนาะนี่ครับ แล้วก็ของอาจารย์ตีครับ137มาที่1ครับหลักหน่วย ต่อมาครับผมเลขวิ่งนครปฐมครับ มาที่0ครับผมเนาะเลขออก097บนครับนี่ครับได้อยู่ครับผมเนาะ เสียดายมากครับผมมือเศร้านี่เพิ่นไห้มากครับผมเนาะ ให้17เม็ดเดียวครับแต่ว่าเลขออก91เสียดายมากครับ เลขวิ่งเชียงรายครับมาที่7ครับผมเนาะบนครับนี่ครับยังบอกผ่านเด้อ FC ทางช่อง แล้วก็ของยายน้อยครับของยายน้อยนี่ครับ91เข้าตรงๆครับ91เข้าตรงๆครับ นี่ครับ ของปู่38ครับ ปูวาครับผมเนาะ9บนครับผมมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับปูให้96เลขออก97ครับ นี่ครับผม พี่สาวสระบุรีครับพี่สาวสระบุรีครับผม วิ่ง9กับ4ครับมาที่9ครับนี่ครับปี66ไม่เคยพลาดนะครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับบนอย่างเดียวครับ8กับ9มาที่9ครับ ของปู่เกต2ครับนี่ครับให้91บนครับ ออก91ล่างครับ ให้91บนออก91ล่างครับ แล้วก็ของพ่อศักดิ์ครับพ่อศักดิ์ให้91บนครับ ออก91ล่างครับนี่ครับ บนออก97โอ้เสียดายมากครับผมเนาะผมซื้อ90 94 96 99ออก97กับ91ครับผม ออกป้องขาดเลย นี่ครับเลขล็อกกทมครับบนเม็ดเดียวครับ9ครับผมเนาะลงคลิปไปเมื่อเช้าครับ พี่ต่ายอละแปลครับบนครับ วิ่ง9ครับผมจับคู่ไม่เข้าครับนี่ครับ แต่ว่ามาครบบนครับ9097ครับ ผู้ใหญ่ใจดีกทมครับให้99ครับผมเนาะเลขออก97ให้วิ่ง9บนครับเข้าที่9ครับ คนภูน้ำหนาวครับเข้าที่9บนครับบน9บนล่างครับผมเนาะ9บนล่างครับ แม่กทมครับ มา9บนล่างครับ ลุงลพบุรีครับผม9บนครับ9กับ8มา9ครับ ของอาจารย์ตีครับให้149ครับผมเนาะนี่ครับ ให้149ครับ FC ใจดีครับผมวิ่ง9บนล่างครับ เลขล็อกวงในครับวิ่ง9บนครับเข้าที่บน แล้วก็ เลขวิ่งสายจนครับเมื่อเช้าลงไปครับผมเนาะนี่ครับผม แล้วก็ต่อมาครับเลขหลวงตาครับ189ครับผมเนาะเลขออก91นี่ครับ91ล่างครับ แล้วก็แม่ใจดีครับผมกทมเข้าที่1ครับ แม่ขอนแก่นครับเข้าที่1ล่างครับผมจับคู่ไม่เข้าครับ ลุงโชคดีครับผมเนาะนี่ครับหลักร้อยครับผมเนาะหลักร้อยแม่นมากครับหลักร้อยเข้าที่0วงกลมที่0ครับ097ครับนี่ครับหลักร้อยครับ ไหมานี่ครับผมบนเน้นที่9ครับ ล่างเน้น0ครับ ก็ถือว่ามันย่ำมากหลักร้อยครับผมเนาะ ก็ตามนี้ครับผม กับสุดท้ายนี่นี่ครับเสียดายมากเลยมื้อเช้านี่ผมซื้อตามครับผมเนาะ17เลขออก91ครับ เอากับสุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ